สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามสายๆลูกชายกะไปซักผ้าเตรียม ซักผ้าเสร็จก็เตรียมออกไปหาซื้อของซื้อหยังมาเตรียมไว้นะเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้านเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังเอ้ย
อืม มามา
<laughs> ปาดเป็นตาแซ่บแท้
ไป นั่งบ่สุภาพเด้อยานั่งอิงบ่ได้
หันมาเด้อน้องปามพ่อปอ ปู ให้หันมาที เอาหันไหมหนึ่งสอง มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันปาดมื้อนี้ เอาอันนี้เลื่อน เมนูหลายอย่างแห้ง
เอาออกใช้จานคุณพ่อจำ
หุ่น ที่เด็ด
ยังนัวอยู่เหรอ
ปิ้งปลา
สด
ปิ้งปลาสดๆปลากาปลาบูปลาข้อน้อย ปิ้งหมูตำบักทั่ว
ปลาก็ไปคู่กันได้ขันย่ำหน่อย
อีหยังอันนั้นน่ะ แกงบักฟักไทยไก่บ่
แกงมะอื้อ
ๆแน่
แกงบักอื้อ <laughs> แกงบักอื้อ แล้วก็ต้ม ต้มเนื้อ
ยับเข้ามาลูกไผ่เอ้ย
จำให้หยังก็บ่คุยเอา
เอาไปหาปูผุนยับเข้ามาผิวเอาอันนี้ก่อนเพื่อนนี่อืมก่อนเพื่อนนี่ค่ะลูก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน เดี๋ยวแค่ตั้งกัน ลูกชายไปซักผ้าอยู่
ได้ไปตื่นขึ้นมาก็ลงไปเลยบ่
เลย
บัก
โน่มั้ง
โง่ ก็บอกเก็บเสียหา
มันไปรับ
นั่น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 
ไปอยู่กับบักโน้ต อืม
มันไปรับจ้าง
นั่น
รับจ้างเลย
เอาอีกแล้ว
รับจ้างไอ้ปู่
โอ้ ขึ้นบักคามเนี่ย
คำหวานปะ
เราสิสร้างเราสิสร้างปัญหาตลอดเลย
เออ ใส่ปุ๋ย เป็นหัว
ปากกา
เมื่อวานผมไปแจกซองแบบอยู่หันหลักกับอันที่คอยอื่น อยู่รออันใส่ปุ๋ยอยู่หันละ
อืม แจ่วโอก
โจ้มันเอา
เขาแต่บักตัวว่า
กลับมาเลยเหรอ
เนี่ยมือมันแหลกแล้วนี่นะ
ว่าเรา แต่อยู่ห่างมาครับ
เห็นเขาตำบ่แหลกแล้วมันยังแสบกว่า
อืมกูว่ามันแหลกๆมันค่อยแซ่บ
มันยังจะยำไปน้ำ
ผมเนี่ย
อืมปลาหวานขนาด
ปลาสด
อืม มันบ่คู่กันดอกปลานะ
ๆยามหน่อย
อืมยามหลายก็บ่เบิดบ่
อืม
ปลาน้อยคนกินนี่ละแม่แม่ก็สิว่าโอ้อยากกินตากแห้งเด้ก็สิว่าล่ะ
ปลาสี่สิบหาก็ได้ปลาคุณหันว่าพื้นบ่าน้ำปลาอีก
ก็ได้บ่ได้นู่นไปหา
แม่เฮ็ดไปถึงรถละแปดสิบบาทพุ่นเลย
เราไปหาเรียกคุณลุง
แม่เฮ็ดจนไปถึงทงไซนะไปเฮ็ดถุงละสี่สิบสี่สิบถึงรถละแปดสิบพุ่นเลย ไปถุงละเพียงกิโล
กระเทียมไม่ใช่
โอ้ยเนาะ ว่าอยู่บ่มันพาเขา
อืมอืมกินลูกกินลูกกินไปอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวสวยนะ
คือนางกินคือแท้ ไม่ไง ไม่ไงคือนางกินคือ อืม เออ
มันคือถูกกับปล่อยให้หายจ้ะซ้ำเลย สี่ทุ่มหาทุ่มมานอนจ้ะ
ฮะหัวจะมานอนบางแรงนี่เนาะ
อืม
นี่แม่ตัน
นอนแรกไม่กับนอนผู้เดียว
เอาไว้มา ออกไปเร็ว
แซ่บว่าเออ ก็เป็นแซ่บเลย
แซ่บบ่แซ่บก็ส้มนี่
นี่ มันคอยกินหูบอกฝรั่งหน่อยมาละแม่
ฮัลโหล เออ
สวัสดีครับ เออ เออ อาบน้ำแล้วเหรอ สวัสดีทุกคน
เออ
เออ
นี่มาสวัสดีตรงนี้มาเร็ว
มา
มา
สวัสดีกล้องก่อน มานี่
มามานี่มานี่มานี่
นู่นกล้องอยู่นู่นเห็นไหมนู่นกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมโทรศัพท์เออ
ทุกคน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน
ฮัลโหลพร้อมฮัลโหลพร้อมปอนฮัลโหลพร้อม
เออ เออ ฮัลโหล
เวลากินข้าวแล้วบ่
เอาความจริง
มากับใคร ฮะ เออ อืม
ถ้าไปนอนเบิ่งอั่นคลิปเขาเจ้าเฮ็ดอั่นซุมหาเตียงอะนะ กาไปตั้งแต่หมาอยู่เนาะ นอนเบิ่งหัวเมื่อวานนี่
ยังก็ ซอยผมแน่เด้อซอยผมแน่เด้อ
อืม
อ๋อที่ว่ากลับไปดู
กาพี่บ้านนี่นะ
เออ
ถือแล้วก็เกาะหญ้าเฮ็ดอันเกาะหญ้านะ เกาะหญ้าอยู่ถนนเนี่ยก็กันรถกะกะรถกะกะนับไปนับไปแล้วก็หัวนะ
แ
อยากได้คะแนนน่ะเห็นหมด
รู้จักหมด
อืม
ที่แบบปิ้งหมู
กัดมือผมโอ้ย กัดเปล่าคักเปล่าเนี่ย อืม
พ่อแก้วไปไหน
เขาเราไปกับปูม
พ่อแก้วไปไหน
ตามกันไปไปไล่คว้าออกมาเถอะ
พ่อแก้วไปไหน
ไปห้อง
อ๋อ
นี่ไปไรแล้วเขาจะไปซื้อของนะ
อาบน้ำแต่งตัวเด้อ
ออกข้างนอก
ไปซุ่มเลย
โอ้ห้องจะบอกข้างนอกพยาดอก
เพชร เพชร
โอ้ว่าเลยมาคือเก่าเด้อมาพี่เด้อโอ้เด้อ ได้มาผูกเราตกกระทันคือเก่าน่ะ
พาพาไปตัดชุดพร้อมเด้อ หมูเจ้าสาว
สวนไปมั่วนะ สวนหมูไปสิให้พาไปอะไรของเพื่อน
ไปเที่ยวสร้างแผน
<laughs> ฟังแผนมาได้
เพชร
อะตึง ตึงตึง ตึงตึง
กระโดด
กับใคร
ตัวใด
เนาะปลาแดกเสื้อ
กับใคร
นู่นู่นู่
เนื้อแดงอยู่แต่เซฟแต่เซฟ
นู่เก็บแตกว่ะ <laughs> นู่นู่นู่เก็บแตก
เพชร เพชร เพชร
สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
อัน